สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง โนอาห์การ์เด้น นะครับวันนี้เนี่ยนะครับเป็นที่ยอมรับกันเลยเพื่อนๆว่าช่วงนี้นะครับสถานการณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นบอนกระดาษด่างบอนอะไรอะหูช้างด่างเหลืองหรือว่าหูบอนในลักษณะใดก็แล้วแต่นะครับกำลังแบบฮอตฮิตติดชาร์ตมากๆเลยเพื่อนๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ลุกลามมาถึงบอนสีแล้วครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆถามว่าเฮ้ยแล้วเกี่ยวอะไรกับบอนสีวะ <laughs> นะครับไม่หรอกครับเพชรอะนะครับจริงๆแล้วเมื่อก่อนเพชรเลี้ยงบอนสีนะครับแต่ตอนนี้เพชรไม่ได้เลี้ยงแล้วนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยมีเวลาอะไรเงี้ยแต่พอแบบกระแสบอนสีเนี่ยตอนนี้มันแรงมากเลยเพื่อนๆนะครับหลายๆตัวเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะราคาสูงนะครับดังนั้นหลายคนเนี่ยก็จะเร่งทำจำนวนกันนะครับแล้วก็เมื่อไม่กี่วันเนี่ยเพชรก็ได้โอกาสนะครับมีโอกาสที่จะซื้อ เจ้าบอนนะครับตัวหนึ่งจะเป็นบอนชมพูอันดามันเพื่อนๆนะครับก็ไม่ได้ว่าแพงมากนะแต่เพชรชอบในลักษณะของสีของมันนะครับสีสันสวยงามนะครับแต่จริงๆแล้วเพชรก็จะเอามาพูดคุยนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆนี่แหละนะครับเพชรก็ได้มาแล้วเพื่อนๆทีนี้เพชรกำลังจะลงปลูกนะครับแต่เนื่องด้วยว่าเนี่ยมันมีหลายท่านที่ถามเข้ามาว่าอยากให้ลองนะครับ ผ่าบอนสีนะครับแล้วก็เพาะชำบอนสีที่ว่าผ่าจากหัวครับให้ดูหน่อยนะครับเพชรก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าเพชรมีเวลาเนี่ยนะครับเพชรจะ ทำคลิปให้ดูนะครับแล้วก็ได้มา เมื่อ 2 วันที่แล้วอะครับแต่เพชรเพิ่งเอามาอบไว้อะครับเพราะจริงๆเนี่ยมันจะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆของเพชรนะครับสำหรับการที่ก่อนที่จะผ่าเพื่อนๆก็คือเพชรเนี่ยจะพยายาม บางคนเนี่ยใช้วิธีผ่าเลยครับได้มานะครับเขาส่งมาให้เจ้า คนขายส่งมาให้ก็ใช้วิธีผ่าเลยแต่ของเพชรเนี่ยจะไม่ผ่าก่อนเพราะบางทีถ้าผ่าเลยคือนึกออกไหมเพื่อนๆว่าบอนหนึ่งหัวมันยังเกลี้ยงเราไม่เห็นว่าตาหน่อนะครับหรือว่าตำแหน่งของหน่อเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างเพชรก็เลยใช้วิธีนะครับอบไว้ก่อนเพื่อนๆเพื่อที่จะให้ตาหน่อของมันเนี่ยโผล่ออกมานะครับแล้วก็พอตาหน่อโผล่ออกมาแล้วเนี่ยแล้วเราก็สามารถที่จะเล็งพิกัดแล้วก็ผ่าได้อย่างตรงจุดมากที่สุดเนาะถ้าเราผ่าโดยไม่มีตาหน่อคือบางทีเราก็ผ่าไปผ่ามานะครับโดนตาหน่อมันบ้างนะครับแล้วก็หรือว่าบางทีไม่ติดตาหน่อเลยนะครับกลายเป็นชิ้นนั้นก็อาจจะ เน่าแล้วก็เสียไปนะครับเพชรก็เลยใช้วิธีนี้เพื่อนๆก็คือพยายามที่จะอบเขาให้มันมีตาหน่อโผล่ออกมาก่อนนะครับพอตาหน่ออบโผล่ออกมาแล้วเราก็จะเล็งผ่าได้ง่ายไงเพื่อนๆนะครับตัดเป็นแท่นเล็กๆนะครับได้ง่ายกว่าการที่มันไม่มีตาหน่อออกมาทีนี้เพชรพามาดูกันนะครับไม่รู้ว่าเพชรใส่ไว้เมื่อวานนะครับเพื่อนๆไม่รู้ว่ามันจะ มี อันนี้ยังไม่ได้เปิดดูทีเหมือนกันเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะมีหน่อบ้างหรือยัง นะครับเพชรก็ใช้วิธีบ้านๆเพื่อนจริงๆอ่ะบางทีอ่ะเพชร ไม่ต้องอะไรแบบนี้ก็ได้ครับอาจจะทิ้งไว้ตามใต้ที่มันมีความชื้นเนี่ยเพื่อนๆตามใต้โคนต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยครับที่มันมีความชื้นก็ได้นะครับก็มีตาหน่อโผล่เหมือนกันนะครับเพราะจริงๆแล้วบอนสีเขาเลี้ยงง่ายครับแค่ให้เขาเนี่ยได้มีความชื้นเพียงพอนะครับเขาก็สามารถที่จะ ออกหน่อแล้วก็โตได้นะครับอันนี้เดี๋ยวเพชรจะเอาไปผ่านะครับแต่เดี๋ยวมาดูก่อนว่า นะครับมันจะมีตาหน่อบ้างยังโอ้โหเพื่อนๆนี่เพื่อนๆดูนะครับ นี่เพชรเพิ่งใส่เมื่อวานนี้นะวิธี <laughs> ดูว่าเพชรทำไงครับเพชรก็เอาน้ำเนี่ยเพื่อนๆเอาน้ำใส่ในถังนะฮะแล้วก็เอากระถางคือขี้เกียจให้เขาจุ่มลงไปโดยตรงอยู่ในน้ำอะครับเพราะกลัวว่าเขาจะเน่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่าเราเผลอใส่นานไว้นะครับแต่จริงๆเพชรก็เคยลองนะเพื่อนๆแค่แช่น้ำไว้เนี่ยนะครับมันก็ไม่เน่านะครับแค่แช่น้ำไว้มันก็กระตุ้นตาหน่อได้เหมือนกันแต่บางทีเนี่ยพอเรา คือเขาเพิ่งขนส่งมาไงเพื่อนๆเราไม่รู้ว่า หัวเนี่ยมันจะช้ำหรือเปล่าถ้าใช้วิธีแช่น้ำเลยเพชรกลัวว่าหัวมันจะเน่านะครับก็เลยใช้วิธีนี้ไงนะครับเพราะถ้าสมมุติว่าการเดินทางทำให้หัวช้ำอ่ะถ้าเราเผลอไปแช่น้ำเนี่ยเพื่อนๆมันก็จะทำให้หัวมันเน่าได้นะครับแต่ถ้าเราถอนขึ้นมาใหม่ไม่ต้องกลัวเพื่อนๆนะครับสมมุติว่าเราถอนขึ้นมาใหม่แล้วเราจะผ่าหัวเพื่อไปเพาะไปชำต่อเนี่ยนะครับถ้าอย่างนั้นก็คือแช่น้ำได้เลยหัวมันเราเป็นบอนของเราเองเป็นหัวบอนของเราเองนะครับเราก็ไม่ต้องกลัวแต่เนี่ยเพชรสั่งเขามานะครับเอฟของเขามาก็กลัวว่าบางทีจุดที่เราไม่เห็นมันช้ำแล้วเดี๋ยวกลัวมันจะเน่าเพชรก็เลยใช้วิธีเนี้ยเพื่อนๆนะครับก็เอาใส่ตะแกรงเล็กๆนะครับแล้วก็วางบนกระถางแล้วก็ วางไว้นะครับอย่างนี้นะแล้วก็เอาฝาปิดเพื่ออบมันไว้ครับเพื่อนๆแล้วก็จะเป็นการกระตุ้นรากกระตุ้น หน่อครับ เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับนี่เพชรวางใส่ไว้แค่วันเดียวเองเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับ ชืบ ก็เยอะแล้วเนี่ยตำแหน่งเพื่อนๆจะเห็นตำแหน่งของหน่อฮะเนี่ยตรงนี้ก็หน่อฮะเนี่ยตรงตามเนี้ยหน่อหมดเลยเนี่ยหน่อของมันนะครับ บางส่วนก็เป็นรากนะตรงนี้หน่อใหม่ นะครับเนี่ยหน่อแง่งๆออกมาแล้ว แล้วก็ ไว้ก่อนนะครับดูหน่อใหม่กัน ดูหัวใหม่หน่อใหม่ว่า หัวนี้ก็ชัดเจนนะเพื่อนๆเนี่ยนะครับส่วนมากที่มันเป็น ปมๆตุ่มๆเนี่ยเป็นหน่อของมันหมดเลยนะครับเนี่ย เราก็จะเห็นตำแหน่งชัดเจนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปผ่าได้ แบบล็อกมันไว้เลยว่าจะผ่าตรงไหนสัดส่วนตรงไหนไม่ต้องกลัวว่าจะโดนหน่อของมันเพราะเราหลบได้ครับ มันโผล่ขึ้นมาแล้ว เพชรสั่งมา2ชุดนะครับเพื่อนๆชุดละ5หัวเขาก็สลับให้อะครับ เนี่ยเพื่อนๆ สวยไหมครับเราก็จะเห็นตาหน่อชัดเจนนะเพื่อนๆนะครับ ไว้ก่อนไว้ก่อนเดี๋ยวดูให้หมดก่อน นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆเห็นตาหน่อใช่ไหมฮะ นี่ จืดจืดจืด ตึ้นนั่นตาหน่อฮะ นะครับไว้หรือดูทุกหัวเลย หัวเล็กนี้ อันนี้ไม่ค่อยเห็นครับเพื่อนๆ แต่ก็เห็นแรมเนี่ยตรงนี้ครับ จริงๆทิ้งไว้ยาวๆได้เลยเพื่อนๆนะครับมันจะอยู่ได้ครับแบบนี้ก็คือยิ่งเราทิ้งนานเนี่ยตาหน่อก็จะเห็นชัดมากขึ้นเพราะเขาจะโผล่ นะครับเนี่ย และดีซะอีกครับพอเราเอาไป วางบน นะครับขุยมะพร้าวเพื่อนๆหรือว่าจะเป็นพีทมอสหรือว่าจะเป็นทรายก็ได้มันจะใช้เวลาน้อยกว่านะครับใช้เวลาน้อยกว่าการที่มันไม่แตกตาหน่อมาแบบนี้นะครับอันนี้จะเร็วกว่านะครับถ้าสมมุติว่าเป็นหัวบอนเกี้ยงๆที่เราผ่าเลยครับ มันก็เหมือนกับต้องใช้เวลาหน่อยนึงกว่าจะงอกแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวเพชรจะพาเพื่อนๆไปผ่านะครับ มันก็จะอัตราการ เพราะหน่อนี้มันงอกมาแล้วไงเพื่อนๆมันไม่ต้องรอแล้วนะครับเราก็แค่มันแตกรากแล้วก็โตขึ้นมานะครับ นี่เพื่อนๆอันนี้ก็สวยอันนี้ไม่รู้รากเลย <laughs> อันนี้น่าจะเป็นรากเพื่อนๆ โอ้หน่อนี้หักอะสงสัยมือเพชรไปโดน เอ้ยเพื่อนเห็นเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่นะครับ อันนี้ก็แซมแซมขึ้นมาแล้วครับ นี่ ครับ เหลืออีกสองหน่อ เนี่ยเพื่อนๆมันจะเป็นหน่อขึ้นมาแล้ว ครับ ไว้ต่อไว้ต่อเพื่อนๆแล้วเดี๋ยว นะครับ เดี๋ยวอีกวันสองวันหรือยังไงเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวเพชรจะ พาเพื่อนๆมาผ่า หัวบอนกันครับผ่าหัวบอนสีนะครับเจ้านี้เป็นชมพูอันดามัน นะครับถามว่ามันไม่ราคาไม่แพงหรอกครับเพื่อนๆตัวชมพูอันดามันเนี่ยแต่ มันก็สวยนะเพชรชอบมันนะครับพื้นของมันเนี่ยจะเป็นชมพูลายๆนะครับ เดี๋ยวเพชรค่อยขึ้นภาพให้ดูนะเพื่อนๆค่อนข้างที่จะมันสวยนะเพชรว่านะครับแต่แล้วแต่นะบางแล้วแต่มุมมองของคนครับบางคนว่ามันอาจจะสวยแต่บางคนอาจจะว่าไม่สวยก็ได้แต่เพชรเชื่อว่า แต่ละคนก็จะมีความชอบแตกต่างกันออกไปเนาะนะครับราคามันอาจจะไม่ได้เหมือนนะตอนนี้ก็อาจจะไม่ได้เหมือนอัปสรสวรรค์หรือไม่ได้เหมือนกับอะไรนะบอนสีเมืองเกาะเกร็ดหรือว่าจะไม่ได้เหมือนกับตัวชายชนนะครับแต่ถือว่าตอนนี้ วงการของบอนสีเนี่ยถือว่าน่าจะอยู่ในขาขึ้นเลยเพื่อนๆนะครับแล้วก็เราก็ต้องรีบทำจำนวนนะสำหรับคนที่เลี้ยงบอนอยู่แล้วเนี่ยก็แน่นอนว่าได้กำไรชัวร์นะครับแต่ก็มีนักฉกฉวยโอกาสพวกเก็งกำไรไงครับก็ อยากจะลงทุนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆนะครับวิธีที่เป็นว่ามองว่า มันชัดเจนที่สุดเนี่ยนะครับก็คือเราต้องเร่งทำจำนวนนะครับแล้วก็วิธี นี่แหละที่เป็นวิธีที่แบบจะให้เรามีจำนวนของบอนสีเยอะที่สุดนะครับ ก็ด้วยวิธีการผ่านะครับ ผ่าหัวแล้วก็เอาไปชำบน วัสดุปลูกนะครับ นั่นแหละก็ไม่ว่าจะเป็นตัวขุยมะพร้าวพีทมอสหรือว่าทรายหรือว่าผสมระหว่างวัสดุต่างๆ ก็แล้วแต่เดี๋ยวนะครับเพชรค่อยมาทำให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็อันนี้ถือว่าเป็น EP แรกนะเพื่อนๆนะครับ พามาดูเทคนิคกระตุ้นให้เกิด นะครับ ตัวตุ้มหน่อก่อนนะครับ แล้วก็อาจจะเกิดรากไปในตัวเลยทีเดียวนะครับไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราเพชรจะพาเพื่อนๆมาผ่านะครับ แล้วก็ปลูกนะครับไม่รู้ว่าจะเรียกว่าชำหรือว่าเพาะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับเพชรก็เรียกอาจจะเรียกว่าชำนี่แหละเพราะมันเหมือนเป็นการตัดผ่าแล้วก็เอาไปชำอ่ะเพื่อนๆนะครับเพชรก็เรียกว่าผ่าหัวบอนแล้วก็เอาไปชำนี่แหละนะครับ เรียกผิดเรียกถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ งั้น EP นี้เพชรก็ขอจบไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้ว <laughs> เดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างไม่ใช่เสร็จแล้วเดี๋ยวมีเวลาว่างเดี๋ยวเข้ามาผ่า นะครับให้เพื่อนๆดู โอเค สวัสดีครับ เพื่อนๆอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันสำหรับการสร้างคลิปดีๆ แบบนี้ตลอดไปครับ ขอบคุณครับ